วันนี้เราจะมีสมาชิกไปทั้งหมด ห้า คนและอีก หนึ่ง ตัวครับ อร่อยกับบอยคลิปนี้นะครับเป็นคลิป อี พี พิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะไปกับรถคันนี้นะครับก็คือ Mazda cx3 นะครับแต่ความพิเศษก็คือวันนี้ นอกจากที่เราจะมีทริปกันแล้วนะครับวันนี้ทริปเราไป ห้า คนนะครับถือว่าเหมือนเป็นการรีวิวทดสอบการใช้งานเลยเพราะปกติเนี่ย เคยนั่งกันในครอบครัวเนี่ยแม็กซิมัมก็คือแค่สี่คนเท่านั้นเองวันนี้เราจะมีสมาชิกไปทั้งหมด ห้า คนและอีกหนึ่งตัวครับวันนี้เราจะไปรับน้อง Luther นะครับซึ่งเป็นสุนัขนำทางสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ ติดตามกันได้ที่เพจผมชื่อ Luther นะครับ เอาละเดี๋ยว เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะครับเพื่อไปรับน้อง Luther นะครับทริปนี้เราจะไปที่อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละเดี๋ยวเราจะ มีการเซต การเติมน้ำมันด้วยจับระยะทางการใช้งานจริงรวมถึงถ่ายการทำงานจริงเพราะว่าวันนี้เราพาน้อง Luther ขึ้นท้ายรถด้วยดูซิว่า cx3 เนี่ยถ้า Luther ขึ้นแล้วจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ ตอนนี้เราเราเจอปั๊มนะครับเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันก่อนปกติก็จะเติม คาวเทคเป็นประจำแล้วก็ใช้ น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนเนาะ ไปเลย แก๊สเก้าสิบห้าเต็มถังครับ ตอนนี้เราจะเซตทริป ครับเป็นศูนย์ แล้วก็ จับค่าเฉลี่ยนะครับ เอาละ พร้อมออกเดินทางกันไป เรามาถึงที่นัดพบแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ น้อง Luther กำลังจะมานะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถแล้วก็ รอเขากันตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับกำลังรอ Luther อยู่นะ จะบอกว่าถ้าสุนัขนำทางเนี่ยเขาอยู่ในหน้าที่นะครับเขาเขามีบังเหียนติดตัวอยู่เนี่ยเราจะไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปเล่นกับเขานะครับ อันนี้เป็นเป็นกฎเป็นข้อห้ามสากลเลยนะ แล้วก็เพื่อที่เขาจะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ไม่เกิดอันตรายกับเจ้าของนะครับ ก็ระหว่างรอ Luther มานะครับ ตอนนี้ผมได้เอาตัวแผงบังออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีผ้าปูรองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้า Luther มาจริงๆเนี่ยสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์นะครับ ตัวค่อนข้างสูงใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูว่าตอนเขาขึ้นรถเนี่ยเขาจะขึ้นยังไง แล้วก็นั่งไปได้ไหมนะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเขาเดินทางเขาก็จะนั่งรถแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรอ Luther กันครับมาแล้ว นี่นะครับ Luther มาแล้วนะครับ มามาพร้อมกับบังเหียน นี่คือสมาชิกของเราที่จะไปด้วยกันในทริปวันนี้นะครับ
อ๋อจะอัพขึ้นได้ใช่ไหมคะ
<laughs> สวัสดีคร
ได้สวัสัดีค่ะ
บ
จะให้ขึ้นเลยหรือเปล่าคะ
ขึ้นเลยค่ะ ต้องต้องทำยังไงคะ
โอเค
โว้วแจ๋วมาก
โอ้ my god Luther อาจจะต้องนอนไป
น่าเขานอนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อนะเขานอนอยู่เหรอใช่ไหมคะ
เดี๋ยวใส่เอาบางเหียนออกโอเค เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเขาก็นอนเองค่ะ
เราเราต้องปิดทางทางที่เขายังนั่นอยู่ค่ะเดี๋ยวหัวเขาจะโดนนะคะ
ได้ ได้ไม่เป็นไรก็ค่อยๆปิดเขาก็จะ
โอเค
นั่นเองค่ะ
ลูเตอร์
ครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ทริปนี้เราเดินทางทั้งหมด ห้า คนด้วยกันนะครับ ส่วน Luther ก็นอนอยู่ด้านท้ายรถนะครับ เป็นสุนัขที่ฝึกมาดีมากๆตลอดระยะทางร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ย Luther ไม่ส่งเสียงเรียกร้องหรือว่างองแงใดๆเลยนะครับ น่ารักมากนะครับ ก็นอนได้ไม่อึดอัดนะสำหรับจุดหมายแรกของทริปนี้นะครับ ก็เราจะแวะที่เก๊าไม้ล้านนารีสอร์ทนะครับ หรือว่าคาเฟ่โรงบ่มนั่นเอง ซึ่งเราได้ทำการโทรติดต่อแล้วก็ประสานงานสอบถามเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสามารถนำ Luther มาได้ เอาละครับ พอถึงเวลาจอดรถปุ๊บ Luther ก็ลงมาแบบนี้นะครับตอนที่เขายังไม่ใส่บังเหียนนะครับ เขาก็ยังมีความสนุกสนานเริงร่าเหมือนสุนัขทั่วไป แต่เมื่อใส่บังเหียนปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้ว่าเขาจะอยู่ในหน้าที่ครับ นี่นะครับเราก็ไม่สามารถเข้าไปด้านในตัวคาเฟ่ได้นะครับก็นั่งอยู่ด้านนอกกันนะ Luther ก็จะอยู่กับน้องทรายแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของสุนัขที่ได้รับการฝึกมานะครับเขาจะไม่ขับถ่ายแบบไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ จริงๆทริปนี้เราเจอแฟนเพจของ Luther ด้วยนะเรามาทราบทีหลังหลังจากที่เรานำภาพลงเพจเรียบร้อยแล้วนะครับมีแฟนเพจที่ติดตามน้องอยู่แล้วก็อยากจะขอเข้ามาถ่ายรูปแต่รู้ว่า Luther กำลังทำงานอยู่ก็เลยไม่เข้ามารบกวนต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับถ่ายรูปกันเสร็จ Luther ก็เริ่มร้อนและเหนื่อยแล้วนะครับก็กลับไปนั่งพักแล้วก็ดื่มน้ำครับซึ่งน้องทรายก็เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะครับ หลังจากที่พักผ่อนถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ Luther ก็ขึ้นรถแบบคล่องแคล่วเลยทีเดียว ทีนี้มาถึงเรื่องรถบ้างนะครับสี Polymetal Grey ของ cx3 เนี่ยเรียกว่าเวลาโดนแสงต่างๆนะครับสีก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพแสงนะครับอย่างสีนี้ก็จะเป็นเฉดสีเทาอ่อนๆนะครับสวยมาก สำหรับมื้อกลางวันนี้นะครับเรามากันที่ร้านต๊ะต่อนยอนคาเฟ่นะครับที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งเราได้โทรติดต่อและพูดคุยกับเจ้าของร้านนะครับซึ่งเจ้าของร้านก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีแถมจัดสถานที่ให้เราด้วยนะครับให้อยู่ในห้อง ต่างหากเลยเรียกว่าเหมือนจะเป็นห้อง วี ไอ พี เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของสุนัขนำทางคนพิการทางสายตาเนี่ยยังเป็นเรื่องใหม่ในบ้านเรานะครับบางที่เราก็ไม่สามารถพาเข้าไปด้วยได้ นะครับระหว่างอยู่ในร้านเนี่ย Luther เขาก็จะยังคงนิ่งนะครับเพราะว่าเขายังมีบังเหียนอยู่แต่ถ้าถอดบังเหียนเขาเมื่อไหร่เนี่ยมีแต่สายจูงนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะเล่นสนุกสนานตามประสาแต่จะไม่มีการส่งเสียงหรือว่าสร้างความรบกวนใดๆเลยนะครับ นะครับเวลาถ้าน้องทรายสั่งให้เขา นั่งหรือว่ารอหรืออยู่นิ่งๆครับเขาก็จะอยู่ได้นะครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย เสร็จจากมื้อกลางวันแล้วนะครับ เราก็ขับรถมุ่งไปยังอำเภอแม่วางนะครับ ซึ่งถนนก็จะเป็นทางเขาครับ คดเคี้ยวไปมาเล็กน้อยนะครับ มีขึ้นเนินชันบ้าง สลับกับทางเรียบบ้างในหมู่บ้านแบบนี้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่กำลังจะเข้าถึงตัวรีสอร์ท ระยะทางตรงนี้ก็ประมาณเกือบๆสองกิโลเมตรนะครับ ซึ่งตอนลงเนี่ยจะค่อนข้างชัน ขาขึ้นกลับมานะครับ รถก็จะต้องใช้แรงมากพอสมควร แต่ว่าด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ย ถือว่าสบายมากๆเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทาง เก้าสิบเก้า กิโลเมตร ที่หน้าปัดแสดงว่าสิ้นเปลืองน้ำมัน สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ พอมาถึงปุ๊บก็เจอน้องหมาเจ้าถิ่นครับ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ วิ่งเข้ามาต้อนรับนะครับ แล้วก็ยังไม่ชินกับ Luther นะครับ ก็ใช้เวลากันอยู่พักใหญ่เลยนะ ก็สังเกตนะครับว่า Luther เนี่ยจะไม่มีอาการตกใจหรือก้าวร้าวนะครับ เพียงแต่อาจจะดูแปลกที่แปลกทางไปสักเล็กน้อยตามสัญชาตญาณของ Luther นะครับ เนี่ยครับ พอถึงเวลาเรามาดูช้างนะครับ ก็ สังเกตนะครับ Luther ก็จะกลัว เขาจะไม่ยอมหันหน้ามองไปทางช้างเลยนะครับ ซึ่งที่รีสอร์ทก็ไม่ให้เรานำ Luther เข้าไปใกล้นะครับ เพราะเขาบอกว่าช้างก็กลัวสุนัขเหมือนกัน
สัตว์อื่นก็เป็นอย่างนี้ เขาเคยไปเจอวัวเจอแกะอะไร
อ่าฮะ
ก็จะไม่ยอมเข้าไป
เอาละครับ แล้วก็ถึงเวลากลับมาส่ง Luther แล้วนะครับ เป็นทริปที่ประทับใจมากๆนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นความผูกพันของน้องทรายกับ Luther นะครับ ที่ Luther ทำหน้าที่นำทางได้เป็นอย่างดี น้องทรายเล่าให้เราฟังว่าสุนัขที่ได้รับการฝึกเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ที่จะผ่านการฝึกเพื่อเป็นสุนัขนำทาง ซึ่ง Luther ทำหน้าที่นั้นได้ดีมากแล้วได้รับการคัดเลือกนะครับ แล้วก็ได้มาใช้ชีวิตร่วมกับน้องทรายแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ส่ง Luther เสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวข้างหน้าจะมีปั๊มน้ำมันอยู่เราจะเติมน้ำมันกลับเข้าไปในถังให้เต็มนะ ตอนนี้ตัวเลขที่หน้าจออัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปให้เต็มแล้วก็มาคำนวณจากน้ำมันจริงๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะปกติมันจะไม่ได้ตรงกันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูอัตราสิ้นเปลืองจริงๆกัน ระยะทางที่วิ่งไปทั้งหมดตอนนี้นะครับที่อยู่หน้าจอขณะนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหก กิโลเมตรครับตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เย็นแล้วกำลังกลับนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกจุดเจ็ด กิโลเมตรแล้วเลี้ยวเข้าปั๊มกันแล้วนะครับ ครับ เก้าสิบห้า เต็มถังครับ สิบจุดสาม สิบจุดสี่หก ลิตร ครับตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปด กิโลเมตรนะครับ ใช้น้ำมันไป สิบจุดสี่หก นี่คืออัตราเฉลี่ยจริงๆนะครับคือ สิบหกจุดแปด กิโลลิตรครับ ขอบคุณครับผม สิบหกจุดแปด ครับท่านผู้ชม ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปด หาร สิบ ลิตร โอเค ครับตอนนี้ก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยนะครับเป็นเวลา ห้าโมงครึ่งพอดีนะครับกับระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่ากิโลเมตรผู้โดยสารทั้งหมด ห้า คนวันนี้ก็ถือว่าสบายๆนะครับแล้วก็มีน้องหมา Luther อีกหนึ่งตัวกับอัตราสิ้นเปลือง สิบหกจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับกับ Mazda cx3 คันนี้นะครับก็เป็น อี พี พิเศษอีก อี พี หนึ่งที่ทำขึ้นมาเนื่องจากมีภารกิจนะครับแล้วก็มีทริปพิเศษที่ จะพา Luther ไปทริปวันนี้นะครับโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับอร่อยกับบอยวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ